6連敗で迎えた今日の試合でしたが、どんな意識で入ったんでしょう。
แต่ว่าเราแพ้มาถึง 6 นัดติดนะครับ เราลงไปในเกมนี้ด้วยความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็โอเคแน่นอนเราก็พยายามต่อสู้กับตัวเองแหละอะไรเงี้ยในเกมเนี้ยก็ทุกคนก็พยายามทำผลงานให้ดีอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคเราก็อยากรักษาอันดับตารางซึ่งเราแบบอยู่ที่2ให้ได้อะไรเงี้ยทุกคนก็พยายามใส่ลงไปในเกมนี้ทั้งหมดเลย
まず全員が自分との戦いすることと、全員今日のすべての試合に出し切ることを意識して、極力2位をキープできる状態を維持したいという気持ちでピッチに臨みました。
ティーラシン選手も札幌のディフェンスラインでの駆け引きが激しかったですね。
ก็มุ้ยมีการเหมือนชิงจังหวะกับลายกองหลังของซัปโปโรค่อนข้างเข้มข้นเลยนะวันนี้
ใช่ก็โอเคเข้มข้นแหละอะไรเงี้ยแล้วก็ครึ่งแรกอะไรเงี้ย <laughs> ก็เป็นช่วงที่ยากลำบากอะไรเงี้ยโดนนำ2-0ด้วยแล้วก็โอเคเราก็ต้องการประตูกลับมาอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคเราได้ประตูตีไข่แตกในช่วงท้ายครึ่งแรกอะไรเงี้ยเลยแบบว่าทำให้เรากลับมาครึ่งหลังอย่างมั่นใจมากขึ้น
そうですね、駆け引きがすごく激しかったし、まず2点取られてですね、大事なのはみんな諦めないでですね、前半の終わる前に1点取れたことがすごく今日は大きい点じゃないかなというふうに思います。
その結果、2位を死守して ACL を獲得しましたが、いかがでしょう。
แล้วก็ทำให้เราสามารถรักษาที่2เอาไว้แล้วก็ทำให้ปีหน้าได้ไป ACL นะครับ รู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจกับทีมอะไรเงี้ยก็ทุกคนก็พยายามทำงานอย่างหนักอะไรเงี้ยในสโมสรซันเฟรชเช่ฮิโรชิมาแล้วก็ผมว่าโอเคเราอาจจะเคยอยู่ในสถานการณ์ที่เราลุ้นแชมป์อะไรเงี้ยแต่ว่าณวันนี้เราได้ที่2อะไรเงี้ยเราก็ควรจะภูมิใจกับมันแล้วก็โอเคมีปีหน้ามี ACL รออยู่ก็หวังว่าจะมีงานหนักแล้วก็ทุกคนก็พยายามทำเต็มที่แล้วมันเป็นงานที่สนุกใน ACL
まず、シンプルに嬉しかったという気持ちは率直ですね。で、最初は優勝争いの位置でも立ったことはあったんですけども、その後にですね、川崎フロンターレが優勝して、自分たちが2位に立って、それからずっと苦しい時間帯が長かったんですけども、最終的にはいい維持することができてですね、来年の ACL の戦いは、そんな簡単な戦いではないと思うんですけれども、チームとしては楽しみにしてますので、また来シーズンも、チーム一丸となってですね、一緒に戦っていきたいと思います。
ティーラシン選手個人の話を伺いたいんですけれども、来日1年目のシーズン、どう振り返ります？
อะไร
1年目のシーズン。
อ่ะแล้วก็อันนี้ถามถึงผลงานส่วนตัวนะครับว่าเราได้มาเล่นใน J.League 1 ปีแล้วแบบว่ามองผลงานส่วนตัวเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ ส่วนตัวผมพอใจกับตัวเองนะกับที่ได้มีโอกาสมาเล่นที่นี่อะไรเงี้ยก็มีหลายๆอย่าง ที่ผมเห็นที่ผมสามารถเรียนรู้ได้ที่นี่อะไรเงี้ยก็ ส่วนฟอร์มการเล่นอะไรเงี้ยโอเคมันก็มีหลายอย่างแหละที่ทำได้ไม่ดีอะไรเงี้ยบางอย่างก็อาจจะดีบางอย่างก็ดี บางอย่างก็ไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่า ผมก็มีความสุขกับการที่ได้ทำงานกับเพื่อนร่วมทีมการที่ได้มาอยู่ซานเฟรเช่ฮิโรชิมามันเป็น1ปีที่ มีหลายๆความรู้สึกมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยรวมแล้วผมมีความสุขกับ1ปีที่ผ่านมามากๆเลย
この1年間通してですね、幸せと満足できた1年だと思います。サンフレッチェ広島加入することで、いつもと、選手とスタッフ全員と一緒に、戦ってきてですね、この1年間で学んだことだったり、新しいことをチャレンジすること、すべてがたくさん、自分の経験につながったと思う1年間になったので、幸せな人生、幸せなサッカー人生を送ったことができたというふうに思います。
来シーズンも楽しみにしております。ありがとうございました。
ก็ปีหน้าก็อยากจะขอให้มันเป็นปีที่สนุกอีกปีหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมありがとうございます
ขอบคุณครับ
ありがとうございます。
ขอบคุณครับ